สวัสดีเช้านี้ครับผม บริหารหน้าท้อง สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง นะครับ ด้วยการเล่นลูกกลิ้งนะครับ อย่างนี้ครับ ชูมือขึ้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กั้นลมหายใจไว้ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ จับมือประสานกันอย่างนี้ก็ได้ครับ กั้นเอาไว้นะครับ <coughs> อันนี้คือการแสดงนะครับ <coughs> สำลักน้ำลาย <coughs> ขอโทษทีครับ อย่างนี้ครับ แต่กั้นไว้นานๆสักระยะหนึ่ง จะดีครับ อย่างนี้ครับ นะครับ ทำสัก10 ครั้ง หรือทำกี่ครั้งก็แล้วแต่สักระยะหนึ่ง แล้วมาเล่นลูกกลิ้งร่วมด้วยครับ ยกละ10 ครั้งนะครับ ได้แน่นอนครับ ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องครับ ใครที่มีไขมันหน้าท้อง ดื่มกาแฟดำร่วมด้วย ดื่มน้ำขิงน้ำ กระทงกระชาย น้ำมะนาวนะครับ ร่วมด้วยเช้าๆอย่างนี้ท้องว่างๆ ดื่มแล้วจะกระตุ้นลำไส้เราให้ทำงาน การขับถ่ายดีทุกอย่างดี ไขมันส่วนเกินออก ก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม เล่นลูกกลิ้งร่วมด้วยครับอย่างนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ เล่นท่ายืนยังไม่ได้ท่าเบสิกก็ไม่ผิดหวังครับ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันท่าเบสิกท่าคุกเข่านะครับ ขอให้ทำเป็นประจำดีหมดออกกำลังกาย สิ่งที่ไม่ดีคือเราไม่ทำอะไรเลย กินและนอน ไม่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนครับต้องออกกำลังกายเท่านั้นครับ หลายคนหลายท่านถาม เล่นแล้วปวดแขนเล่นแล้วปวดหลัง ผมว่ากำลังจะบอกว่าปวดแน่นอนครับ ถ้าเราออกกำลังกายมันต้องปวด บางคนว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้ปวด ไม่มี ปวด ระยะหนึ่ง แล้วจะเกิดความเคยชิน แล้วก็จะไปได้ดี ผิวได้เองครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ